สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆนะคะ วันนี้มาพบกับครูตานะคะ ยังอยู่ในเรื่องของโรงเรียนนะคะ เมื่อวานนี้เราเรียนเรื่องสถานที่ตั้งใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องห้องเรียนนะคะ ห้องเรียนและการปฏิบัติตนเมื่ออยู่ในห้องเรียนเป็นอย่างไร เด็กๆดูนะคะ ห้องเรียนเรานะคะ มีอะไรคะ ห้องเรียนเราก็ประกอบด้วย โต๊ะคุณครู หน้าห้องเรียนที่เป็นกระดานของคุณครูใช่ไหมคะ มีโต๊ะเก้าอี้ของ เด็กๆ มีมุมนะคะ ก็จะมีมุมหนังสือ มุมศิลปะ มุมของเล่น มุม มุมที่เสริมทักษะให้เด็กๆได้ร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆนะคะ อันนี้เป็น เอ่อ ห้องเรียนใช่ไหมคะ ต่อไปถ้าเราอยู่ในห้องเรียนเราก็เป็นนักเรียนนะคะ ดังนั้นการปฏิบัติตนเด็กๆต้องทำตามข้อตกลงนะคะ เราจะไปตั้งข้อตกลงร่วมกัน แล้วก็ การตั้งใจเรียนค่ะ ไม่เล่นนะคะ เราตั้งใจเรียนเราไม่เล่น แล้วก็เมื่อเราทำกิจกรรมอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องมีการทำความสะอาดนะคะ เพื่อให้ห้องเรียนเราน่าอยู่นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็จะไปเล่มสีชมพูนะคะ เราไปดูว่าห้องเรียนของเราในแบบทักษะล่องลอยมีอะไรบ้างไปเลยค่ะ อ่า เด็กๆคะไปใบงานนี้ไป ทักษะใบงานนี้นะคะ อ่า มาดูค่ะ ในเล่มนี้นะคะบอกว่า ให้เด็กๆขีดทับภาพสิ่งของที่มีจำนวนแปดนะคะ เด็กๆนี่คือเลขแปดนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ดูนะคะ มีภาพอะไรบ้างที่มีแปด เป็นสิ่งของที่อยู่ในห้องเรียนเรานะคะ มีโต๊ะ มีเก้าอี้ มีรถไหม มีกล่องไหม มีดินสอไหม มีไม้บรรทัดไหม ดูนะคะ สิ่งของเหล่านี้ให้นับจำนวนที่มีแปด แล้วก็ขีดทับนะคะ เรามาดูภาพแรกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ใช่แปดไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ดังนั้นเราไม่ขีดนะคะ เราจะไปที่เก้าอี้นะคะ เด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้ลงท้ายด้วยแปด มีจำนวนแปดขีดทับเลยค่ะเด็กๆ อ่า เก่งมากนะคะเด็กๆ ทีนี้จะมีภาพที่เหลือนะคะ จำนวนที่เหลือนี้ให้เด็กๆฝึกกับคุณแม่นะคะ หรือว่าผู้ปกครองที่สอนนะคะ เพราะว่า เด็กๆจะได้ฝึกนับกับผู้ปกครองโดยตรงเลยนะคะ เดี๋ยวครูครูตาแค่ยกตัวอย่างข้อที่ โต๊ะกับเก้าอี้นะคะ ดังนั้นอันนี้ครูตาวางไว้ก่อนนะคะครูตาจะไปหน้าต่อไปนะคะ อ่ามาดูค่ะหน้านี้นะคะ เขาก็ให้เด็กๆนะคะสังเกตนี่สังเกตภาพที่อยู่ในช่องตารางเนี่ยนะคะ แล้วก็มองหา ภาพสิ่งของที่ หายไปเอามาใส่นะคะให้มันสัมพันธ์กับในตารางนี้นะคะ ตัวอย่างนะคะ นี่สมุดใช่ไหมคะแล้วมีช่องหายไป เอ๊ะหายไปอยู่ไหนเอ่ยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเด็กๆก็ขีด อ่าต่อไปนะคะ เป็นช่องตารางของเก้าอี้เด็กๆมองสิคะเก้าอี้หายไปแล้วอยู่ตรงไหนคะเด็กๆเยี่ยมมากเลยค่ะตรงนี้ใช่ไหมคะเด็กก็ขีดทับไปค่ะ เก้าอี้ต่อไป ดินสอค่ะเด็กๆดินสอหายไปอยู่ตรงไหนคะเด็กๆเจอหรือยังคะเยี่ยมมาก ขีดเลยค่ะเก่งมากนะคะเด็กๆทีนี้เหลือด้านล่างสองข้อนะคะเด็กๆลองฝึกนะคะฝึกกับผู้ปกครองอีกนะคะมันจะยากนิดนึงแต่ว่าเป็นการฝึกนับของเด็กๆนะคะ เด็กๆจะได้เก่งนะคะ ต่อไปครูตาจะไป ใบงานฝึกทักษะนะคะ นี่หน้านี้นะคะเด็กๆเป็นการฝึกเขียนตัวพยัญชนะผอผึ้งกับฝอฝานะคะในรูปภาพก็จะมีภาพที่เด็กๆนะคะเดินไปลง เรียนไปแต่ละตึกของเด็กๆที่จะไปโรงเรียนนะคะไปเข้าเรียนนะคะก็ให้เด็กๆขีดเขียนขอโทษค่ะเขียนตัวพยัญชนะผอผึ้งฝอฝาไปในทิศทางที่ลูกศรกำหนดให้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเป็นเรื่องของ ห้องเรียนแล้วก็การปฏิบัติตนคุณครูก็จะมีสามใบงานนะคะเด็กๆแล้วก็ครูตาฝึก ฝากเด็กๆฝึกทบทวน นับ หนึ่งถึงแปด นะคะเราเริ่มต้นที่นับนิ้วก็ได้นะคะเด็กๆลองดูนะเด็กๆกำมือไว้นับเลยค่ะหนึ่งชูหนึ่งนิ้วสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะลองลองฝึกนับนิ้วดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ